สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จ๋า มื้อนี้แอดเมย์ก็มาทำนะคะ เมนู <laughs> ผัดฟักทองนะคะเพื่อนๆ ค่ะ พอดีลูกชายก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนมานะคะ ได้ฟักทองมาลูกย่อมๆ หนึ่งลูกนะคะ แล้วก็แอดเมย์อยู่บ้านแค่วันนี้ พรุ่งนี้อีกวันเดียวนะคะ ก็พยายามคลีนตู้เย็นไม่ให้ผักสดเหลือนะ เพราะว่ากลับบ้านเกือบ 2 อาทิตย์ หรือว่าประมาณ 10 วันอาจจะเสียนะคะ กว่าจะกลับนะคะ ก็เลยคลีน <laughs> แล้วก็จริงๆ เมนูนี้ไม่ต้องใส่หมูก็ได้นะคะ หมูสับก็เป็นฟักทองผัดไข่ แต่เนื่องจากหมูเหลือนะคะ <laughs> หมูสับ ก็แอดเมย์บอกแล้วว่าแบบเมนูแอดเมย์พยายามคลีน <laughs> ตู้เย็นนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แอดเมย์เป็นคนทำอาหารไม่ต้องมีสูตรนะคะเพื่อนๆ ค่ะ อยากทานอะไรก็ใส่แบบนั้น <laughs> เมนูค่อนข้างจะติงต๊องนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็มีหมูสับเหลืออยู่นะคะ เราก็ผัดไปเลยก็เสียดายเนาะ นี่นะคะฟักทองแอดเมย์ก็หั่นบางๆ นะคะ จะได้สุกง่ายนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ใช้แค่ครึ่งลูกพอเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะไปไม่อร่อย แค่จานเดียวนะ ก็ให้หมูสุกนิดนึงก่อนนะคะ หมูสับก็จะสุกง่ายอยู่นะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็กันไว้เตรียมที่จะเอาไข่ลง เมย์ไม่ใส่ไอ้นี่เยอะเนาะ ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะเพราะว่าเราไม่ค่อยทานมันกันนะคะ ลูกก็จะไดเอทนะคะ ก็อาจจะผัดทานเปล่าๆ นะคะ อาจจะไม่ได้ทานกับข้าว เพราะแอดเมย์ก็จะงดอาหารเย็นช่วงระยะหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ทานผลไม้แทนนะคะ ทานกับข้าวผลไม้แทนก็จะงดคาร์โบไฮเดรตนะ <laughs> ลดน้ำหนักนะคะ วันนี้ก็ไปบริจาคเลือดมา <laughs> ทำบุญนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ได้อานิสงส์ แอดเมย์ไปหาหมอคราวก่อนเนาะ ก็เห็นเขาติดไว้นะคะ ในลิฟต์นะคะ ในลิฟต์ว่าต้องการนะคะ ต้องการเลือดนะคะ ทุกกรุ๊ปด่วนเลย แล้วก็แอดเมย์ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็ไปมาแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่ายังบริจาคไม่ได้นะคะ เพราะแอดเมย์ทานยาคลายกล้ามเนื้อไป <laughs> ปวดคอของเขา ก็เลยต้องเลื่อนมาเป็นสัปดาห์นี้แทนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ผัดให้ไข่แห้งๆ นิดนึงเนาะ ไฟแรงไปก็จะไหม้กระทะนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ข้างๆ เนาะ ไหม้กระทะข้างๆ นะคะ แก๊ส เพราะว่าแก๊สแอดเมย์รู้สึกว่ามันทำงานอยู่ข้างเดียว <laughs> มันตัน ก็ไม่เป็นไร ใช้ไปนะคะ ก็ หมูก็น่าจะสุกเร็วนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็ใส่ฟักทองลงไปฟักทองแอดเมย์ล้างนะคะหั่นล้าง มาไม่สะอาดนะคะ เมย์ก็เอาไป แช่น้ำแล้วก็ใส่ เกลือนะคะเกลือกับน้ำส้มสายชูลงไปนิดหน่อยนะคะเกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะน้ำส้มสายชูก็สักครึ่งช้อนชานะคะ แช่ไว้แล้วก็สาวล้างๆไม่รู้นะแอดเมย์ว่าพวกผักพวกนี้นะเขาจะแบบ เหมือนมันจะมียางๆอ่ะเนาะ ก็แอดก็เอาไปล้าง <laughs> เอาไปล้างนะคะ ก็เป็นความเชื่อของตัวเรานะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะไม่ได้มามีสูตรมีอะไรเลย เมย์ไม่ทานผงชูรสนะคะก็ใส่มันเป็นอะไรนะเขาเรียกผงปรุงรสใช่ไหม ผงปรุงรสเตรียมไว้ น้ำตาลทรายก็ตัดโดนะคะเพราะบ้านแอดก็ไม่ทานหวานเนาะ ก็ใส่ไปก่อนนะคะเพื่อนๆทีนี้ก็ เหยาะน้ำไปนิดหนึ่งนะคะกันก้นกระทะตีบ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะคะ ก็ผัดให้ผักสุกนะคะ ก็น้ำมันหอยนะคะเมย์ก็กะกะเอาไม่ได้ตวงนะคะเพื่อนๆค่ะก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ก็ ซอสปรุงรสภูเขาทองนะคะ มีแค่นี้เองนะคะของเมย์ไม่มีอะไรมาก ปรุงไปเลย ก็รอให้ผักสุกแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆ ก็แอดเมย์ กลัวมันจะเลี่ยนเนาะก็ผัดเป็นผัดผักน้ำมัน ใส่ไข่ใส่หมูด้วยแอดเมย์ก็เตรียมนี่ไว้นะคะ พริกนะคะคนภาคกลางเรียกอะไรนะพริกชี้ฟ้าใช่ไหมคะไม่เอาเม็ดนะคะแต่เปลือกมันนะคะก็หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆไปแต่บางๆไว้นะคะเพื่อนๆก็เหมือนกับเราแต่งหน้าสีสันผักไปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะก็สร้างสีสันนิดหน่อยแค่นี้เอง เมนูแอดเมย์ ตอนนี้ <laughs> ข้างกระทะไหม้ด้านเลยนะคะ <laughs> เพื่อนๆจ๋า ก็ผัดแค่ให้ผักสุกแค่นั้นเองนะคะตอนนี้เดี๋ยวแอดเมย์ลองชิมรสดูนะคะว่า แอดเมย์ก็ไม่ถนัดเนาะก็ยังไม่ได้แบบมีขากล้องที่สำหรับแบบตั้งแล้วก็แบบสามารถแบบไม่ต้องถือเนาะอันนี้ใช้ถือนะคะ ยังไม่ได้นะคะผักกรอบมากเลย ผักกรอบนะคะเพื่อนๆค่ะ รสชาติได้แล้วล่ะ แต่ว่าต้องเคี่ยวให้นิ่มอีกนิดนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ซอสปรุงรสไปอีกนิดนึงนะคะก็เมย์ว่าพอดีละแค่นี้เลยเคี่ยวอย่างเดียว เคี่ยวให้สุกอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ พอฟักทองสุกนะคะเราก็ใส่พริกกับ ต้นหอมไปแค่นี้เองนะคะเพื่อนๆก็ขั้นตอนแค่นี้ผัดนะคะ สงสัยต้องซื้อเป็นเชฟรอนนะคะเชฟรอนที่แบบเพราะเราทำอะไรไม่ค่อยใส่น้ำมัน ก็เป็นเชฟรอน เดี๋ยวรอให้ลูกซื้อมาให้ ก็คลีนนะคะก็ช่วงนี้เมย์ก็หยุดทานข้าวเย็นนะคะ อันนี้แหละทานผัดผักเปล่าๆนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ผลไม้ วันนี้น่าจะเป็นมะม่วงแบบหามๆนะเพราะว่า เวียนหัวนะคะ เพิ่งบริจาคเลือดมาเวียนหัวก็ ทาน มะม่วง ผักกรอบมากเลยเพื่อนๆค่ะ เคี้ยวกรุบกรุบกรุบเลยนะคะฟักทอง ลูกเล็กนะคะแต่เนื้อมันมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเนื้ออร่อยนะคะ อ๋อพอ ผักสุกได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่อันนี้ลงไปเนาะ ก็ทานกรอบๆลูกชายก็จะชอบแบบผัดอะไรที่แบบมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึงนะคะ <laughs> เขาชอบคลุกข้าวนะคะเมย์ก็จะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวรอให้เดือดได้ที่ก่อนนะคะ จะใส่ผักลงไป โอ้ว้าว เมย์ไม่ค่อยได้ผัดกินนะคะเพราะว่า <laughs> ผัดฟักทองเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแกงเดี๋ยวนี้ช่วงหลังมานี่ บ้านอีกบ้านหนึ่งเขาแกงมาให้พ่อเด็กอะนะคะแม่ใหม่ของพ่อเด็กเขาแกงมาให้แกงกะทิบ่อย เลยลูกชายก็บอกว่าขอเป็นผัดมั่งนะครับแม่ <laughs> ก็เลยฟักทองวันนี้ก็เป็นเมนูผัดไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่มีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เราก็ใส่ผักนี้ไปเลยนะคะ ปิดไฟได้แล้วนะคะเพราะว่า จะสุกไวนะคะเพื่อนๆ เคล้านิดเดียว แค่นี้ก็จะได้เลยนะคะ ผัดฟักทองนะคะ ใส่ไข่ใส่หมูสับด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ <laughs> ใส่ทุกอย่างที่มีนะคะ ตามสไตล์แอดเมย์ ก็ไม่มีสูตรอะไรตายตัวนะคะ อยากทานยังไงเราก็ทำอย่างนั้นนะคะ แล้วแต่วัตถุดิบที่มีนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็แค่นี้นะคะสำหรับผัดฟักทองใส่ไข่ใส่หมูสับของแอดเมย์นะคะก็ทำทานง่ายๆสไตล์แอดเมย์นะคะ เพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายจ้า